ร้านอาหารติดแม่น้ำบางปะกง วิววัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม วันนี้เราก็ได้จองเข้ามานะฮะที่ นั่งตรงซุ้มนะครับผมก็จะได้บรรยากาศและวิวส่วนตัวนะครับวิวนี้สิบเต็มสิบเลยครับร้านนี้นะครับเมนูปลาจะอร่อยมากและขึ้นชื่อมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสั่งเมนูปลากันครับผมเดี๋ยวจะมาบอกชื่อร้านตอนท้ายคลิปนะครับ เรามาถึงก็จะมีออเดิร์ฟนะครับของทางร้านนะ ครับวันนี้เราสั่งสี่เมนูด้วยกันนะครับเมนูที่หนึ่งท้องปลากระพงผัดพริกสดนะฮะตามด้วย หมึกไข่ทอดกระเทียมนะครับแล้วก็ เมนูนี้เด็ดนะฮะปลากระบอกต้มส้มครับผมเมนูนี้ได้ปลากระบอกตัวใหญ่กันเลยทีเดียวนะฮะเมนูต่อไปจะเป็น ปลาบูนะครับปลาบูนึ่งซีอิ๊วเมนูนี้เด็ดที่สุดในร้านเลยครับสำหรับผมนะครับเดี๋ยวมาลองชิมลองลิ้มรสกันดูครับผมเมนูผัดพริกสดนะฮะ ก็จะมีให้เลือกหลายปลาเลยกันทีเดียวนะแต่ส่วนของผมนี่เลือกเป็นท้องปลากระพงนะครับก็จะมีความที่แบบมันๆนิดๆนะฮะในส่วนของเนื้อปลาแล้วก็ ไขมันของปลาอะไรเงี้ยครับก็จะมีให้เลือกหลายเมนูปลาเลยนะฮะส่วนท่านที่มาก็สามารถเลือกปลาอื่นได้นะปลาปลาที่ท่านชอบได้เลยนะครับผมเมนูต้มส้มปลากระบอกเนี่ยนะฮะก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะครับก็กินกันเนื้อปลาก็เข้ากันดีร้านนี้ทำได้อร่อยและลงตัวเลยทีเดียวครับปลาก็ให้มาตัวใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะฮะส่วนเมนูต่อมานะครับจะเป็น เมนูเด็ดของทางร้านนะฮะก็คือปลาบูนึ่งซีอิ๊วนะฮะสำหรับตัวนี้เป็นไซส์หกขีดครับ ปลาที่ทางร้านนำมาประกอบอาหารให้เราทานเนี่ยจะเป็นปลาธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับที่ทางร้าน รับซื้อมาจากชาวประมงพื้นบ้านนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าครัวปลาเถื่อนนะครับอยู่ในตัวเมืองฉะเชิงเทราสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ